คุณหมอบอกว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของระบบสาธารณสุขใช่ไหมครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแผนที่หรือเขาเรียกว่าเป็น ecosystem ของหมอพร้อมที่จะเป็นภาพอนาคตของระบบสาธารณสุขหลังจากนี้นะครับ
ครับ อืม
จากหมอพร้อมเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ใช้งานหมอพร้อมทั้ง ไลน์ Official แล้วก็ทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็จะมีอยู่ประมาณราว ยี่สิบสาม ล้านคน แต่ถ้าเป็น เป็น ไลน์ Official ก็จะอยู่ที่ สิบสี่ ล้านคน ก็ถือว่ากินสัดส่วนของประชากรไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งในสี่ หนึ่งในสาม ก็ก็ว่าได้เลยทีเดียว การที่เรามีฐานข้อมูลของคนไทยจำนวนมากขนาดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะรวบรวมข้อมูลเอาไว้มาอยู่เป็นข้อมูลส่วนกลางแบบนี้ครับ ข้อมูลกลางเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เดี๋ยวอนาคตนะครับคณะกรรมการปฏิรูป ด้านสาธารณสุขบอกว่าอีกประมาณ ห้า ปีตั้งเป้าจะตั้งสถาบันที่เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลสุขภาพของคนไทยเอาไว้ในหน่วยงานเดียว เพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพให้ทั่วถึงกันทั้งประเทศนะครับ ทีนี้ข้อมูลกับแอปที่ซึ่งเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยมันจะไปทางนี้ต่อครับ มันจะไปในส่วนของโรงพยาบาล ซึ่งจะมีตัวเชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาลทั้ง หนึ่งหมื่น โรง แล้วก็เชื่อมต่อไปยังที่คลินิก แล้วก็ร้านขายยาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งด้วย ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเมื่อข้อมูลเราทั่วถึงเข้าถึงพร้อมกันหมดเนี่ยผลพลอยได้ก็คือว่าเราจะมีแดชบอร์ดที่แสดงออกได้เลยว่าประเทศไทยตอนนี้มีคนอายุนี้เท่าไหร่ป่วยโรคนี้เท่าไหร่ต้องจะมันจะคำนวณได้เลยว่าต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เท่าไหร่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะนำมาสู่การวิเคราะห์ข้อมูลว่าแนวโน้มของโรคที่เป็นอยู่
ครับ
มันเป็นไปขนาดไหนยังไงมันจะมีผลในด้านของการสั่งซื้อหรือการสต็อกยา
อืม ครับ
สมมุติว่าเจอโรคนี้เยอะมีข้อมูลอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้คุณหมอที่อยู่ในระดับนโยบายสามารถจะวางแผน
ประเมินได้
สุขภาพในระดับในระดับทั่วประเทศได้ว่าตรงไหนต้องใช้ ยาเท่าไหร่แล้วมันสามารถลงลึกไปในระดับพื้นที่ได้เลยครับ
ครับ แสดงว่า